โอ้ยอากาศร้อนมากเลย เอ๊ะ ที่รักลืมปิดไฟเหรอ ฮัลโหลที่รัก ที่รักลืมปิดไฟหรือเปล่าอะเมื่อเช้าอะฮะอะไรนะ อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค ที่รัก ได้เลย เฮ้ย น้ำมันเพิ่งเปิดด้วย หรือว่ามันมีกิ๊กวะ เราต้องหาแล้ว ฉันว่ามันอยู่ในห้องนอนแน่เลยอะ หรือว่ามันจะอยู่บนนี้ ไม่มี มันต้องอยู่ในตู้เสื้อผ้าแน่ๆ ไม่มี ตู้นี้ล่ะ หรือว่ามันจะอยู่อีกห้องนึงวะ ไปดูดีกว่า ไม่มีเลยอะ หรือว่ามันอยู่ในครัว ได้กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงวะ ยังไม่ได้ดูครัวเลยนี่หว่า ไปดูก่อนดีกว่า ก็ไม่มีนี่ หรือว่าอยู่ในห้องเก็บของ โอ๊ย ในห้องเก็บของก็ไม่มี หรือว่าฉันจะคิดไปเองวะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย คิดมากเองมั้ง